ดูตูดครับ อ่ะ หยอกกันแล้ว คู่หูคู่จิ้น สองหล่อหนุ่มน้อย นี่ครับ ชาโลเล่ เจ้ามีโด กับเพิ่มทรัพย์ บาร์มัน ลูกผสม เอฟ สาม นี่ครับ ดู เนื้อหนัง ก้านตัว กระดูก ขา สีผิว ดอกหล่อกันคนละแบบ เอามาไว้ใส่นำกันครับ ไว้ถ่ายพี่น้องเบิ่งสิล่ะ เทียบกันเลย ประชันกัน ความหล่อ ไปเดินไปนู่นลูก เดินไปก่อน เดินไปก่อน โอเค นี่ นี่ครับ ว่าที่พ่อพันธุ์ ไอ้ข้างหลังนู่นคือสกอตนะฮะ ออกมาเดินแปลงฝนตก คอกมันจืดมันแฉะพี่น้อง ได้ออกมาปล่อยเขาได้ย่างเล่นอยู่ข้างนอก อืม อ่ะ หันหน้ารอๆมาโซ่ดูบัดนี้ อ่ะ เดินไปนู่นก่อน เดินไป เดินไปก่อน เดินไปก่อน เดินไปก่อนลูก เดินไปก่อน อ่า นี่ ดูหน้า ดูตา ดูจมูก ดูเนื้อหนังครับ อืม ครับ อันนี้มีด้วย คนละแบบ เดินไป เดินถอยไปลูก เดินถอยไป มันมองไม่เห็น นี่ ดูตูด ดูบั้นหลัง ดูนี่แหละครับ นี่ครับ ดูกระทัดหลังครับ ความยาวของลำตัว ทั้งสองตัว เบื้องตูด เนื้อหนัง คลิปนี้ให้แบบเอาจุใจไปเลย อ่า นี่ครับ เป็นตูดของมีโด กับหน้าหล่อๆของเพิ่มทรัพย์ อืม นี่ครับ ถ้าพันธุกรรมเขาดี ยังบ่ได้จัดบ่ได้ฝึกครับ แต่เขาจะยืนเอง มาเอง แข้งขาหน้าตาหน้าหนัง เอาหยอกกันแบบนี้ นี่ครับ